งแบงอืด ว่าบุให้ย่าไปค่ะ <laughs>
หมอได้รับแจ้งจากเจ้าของช้างว่าช้างมีอาการปวดท้องมาก และขับถ่ายมีกลิ่นเหม็น ต้องการให้หมอเข้าไปช่วยเหลือแบบด่วนค่ะ หมอออกเดินทางไปยังจังหวัดพังงา ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ และเราก็ได้พบกับสีดอแบ็คแฮม อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ชื่อคุ้นๆไหมคะ แบ็คแฮมเป็นคนไข้เก่าของหมอเองค่ะ วันนี้ก็ป่วยกันอีกแล้ว ปกติแบ็คแฮมจะอยู่ในป่านะคะ ก็เลยต้องย้ายมาให้น้ำเกลือที่บ้านเพื่อความสะดวกค่ะ จุดที่จะให้น้ำเกลือก็คือโรงรถข้างบ้านนั่นเองนะคะ เวลารักษาช้างนอกสถานที่เนี่ย ตรงไหนก็เป็นโรงพยาบาลได้หมดเลยค่ะ หมอและทีมงานนะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ยา มีควานแจ้งว่าแบ็คแฮมมีอาการปวดท้องหนัก ถึงขั้นล้มนอน แล้วก็ยืนซึมไม่กินอะไรเลยค่ะอาการผุดลุกผุดนั่งของช้าง ส่วนใหญ่จะบ่งบอกถึงอาการปวดท้องหนักๆค่ะ หมอเปิดเส้นให้น้ำเกลือบริเวณหลังใบหูนะคะ โดยจะใช้เข็มขนาดใหญ่ในการเปิด พอต้องการจะให้น้ำเกลือให้ได้มากที่สุด ไหลเร็วที่สุด เพื่อที่จะรักษาเขาค่ะ โดยจะเปิดให้น้ำเกลือสองเส้นเลยนะคะ สังเกตเห็นว่าช้างถ่ายออกมาเป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากๆเลย ซึ่งก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดเลยค่ะ ตอนนี้ช้างมีอาการซึมนะคะ ซึ่งน่าจะมาจากอาการปวดท้อง ตอนนี้หมอคิดว่ามีอุจจาระที่เน่าเสียอยู่ในท้องแบ็คแฮมจำนวนมากค่ะ อุจจาระเหล่านี้อาจจะนำมาสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดได้ แต่หมอยังไม่สามารถให้ยากระตุ้นลำไส้เพื่อที่จะขับอุจจาระเหล่านี้ออกมาได้ค่ะเนื่องจากแบ็คแฮมมีภาวะขาดน้ำ จะต้องเติมน้ำเกลือให้เต็มที่ก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วเขาอาจจะเพลียกว่าเดิมค่ะ ยาลดปวดออกฤทธิ์นะคะ แบ็คแฮมก็เริ่มกินอาหารได้บ้างค่ะ หมอให้กินเป็นต้นกล้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มน้ำให้กับร่างกาย เพราะว่าต้นกล้วยเป็นพืชที่มีน้ำเยอะ เมื่อน้ำเกลือผ่านไปหลายสิบขวด แบ็คแฮมก็เริ่มฉี่ค่ะนั่นบ่งบอกว่าร่างกายอาจจะมีน้ำเพียงพอแล้ว ขั้นตอนต่อไปหมอจะให้ยากระตุ้นลำไส้เลยค่ะ เพื่อที่จะขับอุจจาระเน่าๆเสียๆออกมา หลังจากให้ยาไม่นานแบ็คแฮมก็เริ่มขับอุจจาระออกมาค่ะ และด้วยฤทธิ์ของยากระตุ้นลำไส้ทำให้แบ็คแฮมปวดเกร็งท้องมาก ถึงขั้นยืนซึมอย่างที่เห็น เบคแฮมมีอาการปวดท้องหนักขึ้นดูจากการอ้าปากและสีปากก็ซีดขาว หมอจึงได้เพิ่มยาลดปวดให้กับเขาค่ะ ช้างยังคงขับถ่ายออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยยาจะออกฤทธิ์อยู่ที่ สองชั่วโมง อุจจาระออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ พี่เจ้าของช้างนะคะ ก็ได้ไปตัดหญ้าให้เบคแฮมเยอะเลยค่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมกินนะคะ เนื่องจากยังปวดท้องอยู่ เวลาผ่านไปประมาณ หนึ่งชั่วโมงหลังให้ยากระตุ้นลำไส้ เขาก็ยังคงมีอาการซึม และแบ่งอุจจาระออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แบงแบงอืด มาบุให้ย่าไปค่ะ <laughs>
เมื่อเวลาผ่านไปครบ สองชั่วโมง แบ็คแฮมเริ่มหยิบสายน้ำขึ้นมากินน้ำค่ะ หมอก็เลยโยนหญ้าให้กินนะคะ ซึ่งเขาก็กินได้เรื่อยๆเลยค่ะ หมอตัดสินใจที่จะนำเลือดไปตรวจ โดยฝากพี่ควานให้เปลี่ยนน้ำเกลือให้แบ็คแฮมเรื่อยๆ หมอเดินทางเข้าไปในเมืองพังงาค่ะ เพื่อหาแลบตรวจเลือดที่ใกล้ที่สุด ซึ่งผลเลือดของแบ็คแฮมนั้นยังไม่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ หมอดีใจมากๆเลยตอนแรกคิดว่าจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อแล้ว ดีที่เราสามารถช่วยเหลือได้ทันค่ะ เมื่อแบ็คแฮมเริ่มกินอาหารได้เยอะแล้วนะคะ หมอก็ถอดสายน้ำเกลือค่ะ เพื่อที่จะให้เขาไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว ก่อนออกไปหมอก็ได้ฉีดยาลดปวดให้แบ็คแฮมด้วยนะคะ เผื่อคืนนี้เขาจะมีอาการปวดท้องขึ้นมาอีก ทุกคนและเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เจ้าแบ็คแฮมน่าจะกินหญ้าที่ตัดมาเยอะไปหน่อย บวกกับลำไส้ยังเคลื่อนตัวไม่ค่อยดี ทำให้เขามีอาการท้องอืดค่ะ ท้องกลมเป็นลูกบอลลูนเลย หมอก็เลยต้องให้พี่ควานนะคะ ช่วยกันพาเดิน เพื่อกระตุ้นให้อุจจาระออกมา และคืนนี้นะคะ หมอก็นอนค้างที่นี่ค่ะ เฝ้าเจ้าแบ็คแฮมไปเลย ซึ่งที่พักเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากหลักมัดนะคะ
บ้านของคุณลุงเจ้าของช้างนะคะ ซึ่งช้างจะอยู่แถวนู้น
เช้าวันต่อมา อาการน่าจะดีขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะ ถือของกินมาด้วยเชียว สังเกตเห็นว่าวันนี้ท้องไม่ค่อยกางแล้วนะคะ แล้วเขาก็ดูสดใสขึ้นด้วย น้ำเกลือก็หมดไปครึ่งรถแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งรถเราก็มาให้กันต่อค่ะ เวลาที่หมอออกรักษาช้างเนี่ยก็เหมือนไปตั้งแคมป์เหมือนกันนะ อุปกรณ์คือเยอะมาก หมอเปิดเส้นให้น้ำเกลือแบ็คแฮมเหมือนเมื่อวานค่ะ ซึ่งเจ้าแบ็คแฮมเนี่ยก็ส่งเสียงอ้อนเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้วันนี้จะอาการดีขึ้นมากๆแล้ว แต่ว่าเจ้าแบ็คแฮมยังมีอาการขาดน้ำอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดน้ำเกลือสองเส้นไปเลย และพวกเราก็มาเตรียมยากันต่อนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมให้หลายขวดจังเลย ปกติก็ให้ประมาณนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าช้างตัวโต ไม่ต้องถามว่าค่ายามากมายขนาดไหนนะคะ เลิกนับไปแล้ว อ่าวันนี้พี่ควานเสิร์ฟด้วยต้นกล้วยเลยนะคะ อาหารเคี้ยวง่ายย่อยง่าย กินข้าวกับช้างมื้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็รู้สึกมีความสุขไปอีกแบบนะคะ วันนี้หมอจะให้แบ็คแฮมกินยาขับลมด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาสบายท้องขึ้นแล้วก็ไม่ท้องอืด ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าแบ็คแฮมไม่ค่อยหลงกลเลยค่ะ คายยาทิ้งซะงั้น หมออยากรู้ว่าแบ็คแฮมมีไข้หรือเปล่านะคะ หมอก็เลยทำการวัดไข้ ซึ่งแบ็คแฮมไม่เคยโดนล้วงก้นมาก่อนเลยค่ะ งานยากก็มาแล้วทีนี้ลุ้นกันว่าหมอจะโดนเตะไหมนะคะ โดยหมอนะคะจะใช้น้ำมันพืชในการหล่อลื่นค่ะ ล้วงเข้าไปเราก็ดึงอุจจาระออกมาก่อน ซึ่งระหว่างที่ล้วงนั้นก็ทุลักทุเลพอสมควรค่ะ เพราะเจ้าแบ็คแฮมดิ้นสะบัดจนหมอเกือบโดนหนีบกับเสาเลย พี่ควานก็ช่วยจับกันเต็มที่เลยนะคะ โดยเราจะเอาปลอดนะคะ ไปแตะที่ผนังลำไส้ด้านใน แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็เอาออกมาอ่านผล ซึ่งผลปรากฏว่าแบ็คแฮมไม่มีไข้นะคะ วันนี้เจ้าแบ็คแฮมเริ่มขับถ่ายได้เองแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการท้องอืดแล้ว แถมยังกินอาหารได้เยอะแล้วด้วยเฝ้าให้น้ำเกลือเจ้าแบ็คแฮมไปจนถึงเย็นนะคะ เมื่ออาการของเขาก็ดีขึ้นตามลำดับเลยค่ะ เมื่อเป็นอย่างนั้นนะคะ หมอก็ถอดสายน้ำเกลือค่ะ ให้เขาไปพักผ่อน และคอยกำชับพี่ควานดูแลเรื่องอาหารการกินช่วงนี้เป็นพิเศษ อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ การรักษาครั้งนี้นะคะ ใช้ยาแล้วก็น้ำเกลือเยอะมากๆค่ะ สาบานได้เลยว่าหมอไม่เคยคิดค่ารักษากับเจ้าของช้างเลยสักบาทต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง ทำให้หมอมีเงินรักษาช้างฟรี ไม่ว่าจะช้างเชือกนี้หรือเชือกไหนๆ หากสนใจอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง ก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ กว่าหมอจะได้กลับถึงบ้านนะคะ เล่นเอาดึกเลยค่ะ และหลังจากนั้นเกือบเดือนนะคะ พี่เจ้าของช้างก็ทักมาอัปเดตอาการแบ็คแฮมค่ะ บอกว่าแบ็คแฮมสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แถมยังดูจ้ำม่ำขึ้นด้วย หมอดีใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตช้างอีกเชือกนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะแบ็คแฮม